ราโมน่าที่สุดแห่งนวัตกรรมใหม่เพื่อการดูแลผิวพรรณ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการราโมน่าที่สุดแห่งนวัตกรรมใหม่เพื่อการดูแลผิวพรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการแรกและรายการเดียวนะคะ ที่จะแนะนำคุณผู้ชมถึงขั้นตอนการดูแลผิวพรรณแบบครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนของการทำความสะอาด การบำรุงและการปกป้องค่ะ
ซึ่งรายการของเรานะคะก็จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสวยขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติด้วยผลิตภัณฑ์ของราโมน่านั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคนไหนที่ติดตามรายการอยู่สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาพูดคุยกับเราทั้งสองคนได้นะคะที่ สี่หกแปด เก้าหนึ่งสี่ห้า รวมถึงเบอร์โทรศัพท์สองหมายเลขนะคะ ตอนนี้ทางแทมเพจขึ้นให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในการพูดคุยกับทาง call center หรือว่าคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจผลิตภัณฑ์ของราโมน่าโทรได้สองหมายเลขหมายเลขแรกค่ะ ศูนย์ สอง สี่ สอง ศูนย์ สี่ สอง สาม หก ส่วนอีกหมายเลขหนึ่งคือ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด เก้า เก้า สอง สาม หก นะคะ แล้วก็ฝากเว็บไซต์ไว้ด้วย ติดตามความเคลื่อนไหวของผลิตภัณฑ์ราโมน่ารวมถึงโปรโมชั่นพิเศษที่ยังราคาถูกเหมือนเดิม ผ่าน ดับเบิลยู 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 นะคะ ราโมน่า ขีดกลาง ที เอช ดอท คอม ได้เลยค่ะ
ใช่ละค่ะหน้าร้อนแบบนี้นะคะ วันนี้ราโมน่าก็เลยจะมาแนะนำคุณผู้ชมนะคะ ให้สามารถต่อสู้กับแสงแดด ในช่วงหน้าร้อนเดือนที่ร้อนที่สุดของประเทศไทย ให้เรากลับมามีสุขภาพผิวที่ดี เปิดเผยผิวแบบหน้าสดได้ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณผู้ชมสงกรานต์นี้นะคะ ถ้าเกิดใครอาจจะแต่งหน้าเต็มไปเล่นน้ำเนี่ยเขาก็จะมองว่าแปลก
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องมีการเปลือยหน้า แต่ถ้าเกิดสมมติว่าหน้าสดเปลือยหน้าแล้วไม่รอดคุณผู้ชมชีวิตก็จะหาไม่ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะฟื้นฟูผิวอย่างไร ยิ่งมีเวลาน้อยๆ แบบนี้จะทันไหม ขอบอกว่าทันเลย เพราะว่าราโมน่าของเรานะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถดูแลผิวพรรณของคุณได้บำรุงผิวได้อย่างเร่งด่วน รับรองว่าสวยขึ้นได้ผิวดีขึ้นได้ภายในหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ใช่นะคะ ก็เราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ของราโมน่าที่ครอบคลุมความสวยความงามแบบครบวงจรทั้งสามขั้นตอน ตั้งแต่การทำความสะอาดผิวหน้าค่ะ ทำยังไงให้หน้าสะอาดอย่างล้ำลึกสะอาดแบบหมดจดและลดการเกิดสิวได้ อย่างที่สองค่ะ เราจะมีวิธีในการบำรุงอย่างไรบ้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ การใช้ครีมบำรุงเนี่ยก็ต้องมีวิธีแล้วก็เทคนิค รวมถึงเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆที่สามารถทำให้ผิวพรรณคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดีในระยะเวลาอันสั้นและอย่างสุดท้ายค่ะ
อืม
คุณมีวิธีในการปกป้องผิวอย่างไร การใช้ครีมกันแดดที่ถูกสุขลักษณะนะคะ ครีมกันแดดนั้นต้องสามารถปกป้องแสงแดดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าไม่อุดตันรูขุมขน เพราะฉะนั้นราโมน่าเลยผลิตครีมกันแดดออกมาเป็นสูตรพิเศษเพิ่งเหมาะสำหรับผิวเอเชียโดยเฉพาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลงลึกกันเกี่ยวกับครีมกันแดดด้วย
อืม ถูกต้องแล้วก็ในเรื่องของความมั่นใจค่ะย้ำเลยคุณผู้ชมมั่นใจได้
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถึงผลิตภัณฑ์ของราโมน่าทุกๆตัวเลยค่ะเพราะว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังการผลิตของราโมน่านะคะก็คือคุณกรณ์ณัฐวัฒน์เกื้อกุลพัฒนพรฟังชื่อนี้แล้วคนที่ได้ศึกษาเรื่องของความสวยความงามจะอ๋อทันทีเพราะคุณกรณ์นะคะก็อยู่ในวงการธุรกิจเครื่องสำอางมายาวนานกว่า สิบ ปีที่สำคัญนะคะคุณกรณ์ก็ยังได้ร่วมมือค่ะกับผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังพัฒนาคิดค้นสูตรต่างๆอะไรที่ไม่ดีก็ปรับออกปรับออกแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดแล้วนะคะตอนนี้คุณกรณ์ก็หันมาจับผลิตภัณฑ์ตัวล่าสุดนั่นก็คือราโมน่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นที่สุดแห่งนวัตกรรมใหม่นะคะที่ดีที่สุดนั่นเองเราก็เหมาะกับทุกสภาพผิวของคนไทยค่ะ
ใช่นะคะลูกค้าหลายๆคนเนี่ยก็ติดใจผลิตภัณฑ์ที่คุณกรณ์นะคะเคยดูแต่เดิมมานะคะแล้วก็อยู่ในแวดวงของความงามมาตลอดระยะเวลาสิบปีนั่นหมายความว่าผู้ที่ซื้อผลิตภัณฑ์ที่คุณกรณ์เคยดูแลอยู่นั้นประสบความสำเร็จในการดูแลผิวหน้าใครที่มีปัญหาอยู่พอใช้ผลิตภัณฑ์ไปแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงก็เลยรู้สึกว่ามีกำลังใจและก็รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีคุณภาพจริงๆ
อืม ค่ะ
คุณกรณ์จึงสามารถยืนหยัดอยู่ในเส้นทางของความงามตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้ ตอนนี้หันมาจับผลิตภัณฑ์ราโมน่านะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่ที่คุณกรณ์ทำขึ้น ใส่ใจลงไปเลือกวัตถุดิบคุณภาพ นำเข้าสารสกัดจากต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้รับของราโมน่านั่นคือคุณภาพล้วนๆนะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยเราทำออกมาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้
อืม ถูกต้องค่ะ
ราคาถูกย่อมเยาวแต่คุณภาพเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์เลย
ใช่แล้วคุณผู้ชมพูดแบบนี้แล้วมาเริ่มต้นกันที่ตัวแรกกันก่อนตัวนี้นะคะคือโฟมล้างหน้าทองคำค่ะ
ค่ะ
Go White and Live Perfect Foam ตัวนี้ต้องบอกว่าพิเศษจริงๆนะคะเพราะว่าอุดมไปด้วยทองคำบริสุทธิ์ซึ่งราโมน่าจัดเต็มแบบไม่อั้นจริงๆคุณผู้ชมเพราะว่าทองคำเนี่ยมีประโยชน์ต่อผิวพรรณเป็นอย่างมากเลยทีเดียวด้วยเนื้อครีมของเขานะคะที่มีความเข้มข้นมากเป็นพิเศษจึงไม่จำเป็นต้องใช้เยอะใช้เป็นแค่เล็กน้อยก็สามารถทั่วใบหน้าแล้วคุณผู้ชมคะแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะคะทำใบหน้าของคุณให้หมาดหลังจากนั้นก็แต้มลงไปห้าจุดบนใบหน้าค่ะแล้วก็ค่อยๆนวดนวดไปคุณผู้ชมเป็นการทำความสะอาดไปในตัวแล้วก็เหมือนการบำรุงไปในตัวด้วยเหมือนเป็นการบำบัดผิวเพราะว่าความนุ่มของฟองของเขานะคะจะมีความละเอียดอ่อนจริงๆระหว่างนี้ทองก็จะค่อยซึมซึมลงไปในผิวหนังที่สำคัญกลิ่นก็ยังหอมมากอีกด้วยแล้วก็หอมติดทนนานเลยนะ
ใช่นะคะวิธีในการทำความสะอาดผิวหน้าที่ถูกต้องนะคะปุ๋ยบอกทุกครั้งเลยที่จัดรายการคือเราควรล้างหน้าอย่างน้อยประมาณ สามสิบ วินาทีขึ้นไปเลิกพฤติกรรมหรือว่านิสัยเดิมในการล้างหน้า เก่าเนี่ยเอาออกไปซะบางคนเนี่ยไปเชื่อว่าล้างหน้าก็จะล้างแล้วก็ถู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 โดยที่ไม่เคยได้นับ
ค่ะ
ลองเปลี่ยนดูค่ะลองเอ่อล้างหน้าแล้วก็นับในใจไปด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะประมาณอย่างน้อยเนี่ยสามสิบวินาทีอันนี้ถือว่าเป็นการทำความสะอาดที่ถูกต้องนะคะระยะเวลาประมาณนี้ละค่ะจะทำให้อนุภาคของทองที่อยู่ในโฟมล้างหน้าของราโมน่าเริ่มทำงานอย่างเต็มที่ตัวทองเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการยกกระชับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่หน้าหย่อนคล้อยหน้าไม่เรียวได้รูปนะคะหรือว่าปัญหาความไม่เรียบเนียนต่างๆให้ใช้โฟมอันนี้เป็นประจำเช้าเย็น
อืม อืม
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยน้องๆคนไหนหรือคุณผู้ชมคนไหนเป็นสิวง่ายนะคะหรือว่าเป็นสิวอยู่แล้วแล้วก็อยากจะลดการอักเสบลงนะคะตัวโฟมล้างหน้าของราโมน่าสามารถใช้ได้เพราะว่ามียีสต์อยู่คือยีสต์เนี่ยสามารถกัดกินสิ่งสกปรกต่างๆนะคะที่เป็นสาเหตุในการเกิดสิวเพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะมันจะทำให้ความสะอาดของผิวหน้าคุณเกิดขึ้นอย่างแท้จริง
อืม
ลดการเกิดสิวได้หน้ายกกระชับด้วยและขาวขึ้นด้วยอนุภาคของทองเพราะฉะนั้นก็คือสองอย่างนะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะคะก็เลยสามารถตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะดูแลในเรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้าได้เป็นอย่างดีอืม
ค่ะ อืมหรือใครที่มีปัญหาเรื่องของรูขุมขนกว้างหน้ามันค่ะ อาจจะใช้เวลาในการนวดคลึงเนี่ยนานมากขึ้นเป็นพิเศษค่ะ
ใช่
เพราะอย่างนี้แล้วเนี่ยพอล้างออกปุ๊บเนี่ยนะคะ ก็จะรู้สึกสัมผัสได้เลยว่าผิวพรรณของคุณเนี่ยจะเรียบเนียนขึ้นความมันจะลดลง แล้วก็รูขุมขนเนี่ยจะกระชับมากยิ่งขึ้น อย่างสิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยนะคะ จากการล้างหน้าด้วยโฟมทองคำก็คือความสดชื่นของผิวพรรณผิวพรรณจะดูแบบว่าโอ้โหเหมือนแบบเหมือนเป็นการ refresh ไปในตัวดูตื่นตัวเลยคุณผู้ชม
ใช่
แล้วก็จะทำให้รู้สึกกระจ่างใสขึ้นได้นิดนึงนะ อันนี้คือแค่โฟมล้างหน้าคุณผู้ชม
ค่ะ
จะรู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันดูเปล่งขึ้นดูมีออร่ามากยิ่งขึ้น
อืม
แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของกลิ่นเลยอยู่นานตลอดทั้งวันจริงๆ อันนี้ confirm คุณผู้ชม เพราะว่ากลิ่นเนี่ยนะคะหอมมากๆ แล้วก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังไปเนอะว่าแบบมีเพื่อนเพื่อนผู้หญิงนี่แหละมาหอมแก้มเล่นๆแล้วก็ยังบอกเฮ้ยทำไมหอมจังนึกว่าไปฉีดน้ำหอมมาแต่เปล่าไม่ได้ใช้น้ำหอมใช้โฟมล้างหน้าทองคำเนี่ยแหละค่ะ
อือฮึ ใช้อะไรอ่ะเออใช่ไหม ใช่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูราคาของโฟมล้างหน้ากันนะคะก็ยังราคาพิเศษเหมือนเดิมมีนาคมที่ผ่านมาเลยเราขยายเวลาให้นะคะหนึ่งหลอดปกติของโฟมล้างหน้าเก้าร้อยห้าสิบบาทสั่งซื้อสองหลอดราคาเต็ม หนึ่งพันเก้าร้อย ค่ะแต่วันนี้พิเศษนะคะเหลือแค่ หนึ่งพัน กับอีกสิบบาทเท่านั้นเองเออ
อืมคุ้มค่ามากๆหนึ่งหลอดใช้งานได้อย่างยาวนานถึงสองเดือนเลยคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นราคานี้ไม่ควรปล่อยให้ผ่านค่ะ ต้องรีบคว้าเอาไว้ เอาล่ะนี่ก็เป็นขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือขั้นตอนของการทำความสะอาด มาต่อกับอีกหนึ่งขั้นตอนเลย คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำความสะอาดเนี่ยอย่างเดียวก็ไม่เพียงพอ
ใช
เพ่ราะว่าจะต้องมีขั้นตอนของการบำรุงด้วย ที่สำคัญคุณผู้ชม ถ้าเกิดบำรุงไป แต่ว่าขั้นตอนแรกเนี่ยยังไม่ผ่าน การบำรุงก็ไม่เกิดผล เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพบกับอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญมากๆ คือขั้นตอนของการทำความสะอาดแบบล้ำลึก แล้วก็บำรุงไปได้ในตัวค่ะ
ใช่การใช้ครีมบำรุงเนี่ยเราก็ใช้เป็นประจำนะคะทุกๆวันอยู่แล้วเป็นกิจวัตรประจำวันเช้าก็ใช้เย็นก็ใช้นะคะแต่ว่าถ้าเราใช้เฉพาะครีมบำรุงธรรมดาอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดหรือว่าเห็นผลได้ช้าเพราะฉะนั้นต้องมีตัวที่บำรุงชนิดเข้มข้นหรือว่าเพิ่มเติมเข้าไปเหมือนเป็นการดูแล
อืม
แบบพิเศษค่ะเหมือนคนเรียนหนังสือเนี่ยถ้าเรียนเรียนเรียนก็ได้ความรู้แต่ถ้าเราเรียนพิเศษเพิ่มเติมเราจะได้ความรู้ที่มากกว่าเหมือนกันการปฏิบัติผิวหน้าก็ควรจำเป็นจะต้องมีผลิตภัณฑ์ที่ดูแลคุณนอกเหนือจากการบำรุงโดยทั่วไป
อืม ใช่ อืม ถูกต้องค่ะ
นะคะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของมาร์คซึ่งเป็นมาร์คที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะคะให้ผิวหน้าคุณขาวกระจ่างใสยกกระชับได้แล้วใครมีสิวฝ้ากระหรือว่าจุดด่างดำต่างๆและอยากจะให้มันจางลงหรือบรรเทาลงสามารถใช้ได้กับมาร์คทองคำของราโมน่านะคะมาร์คทองคำราโมน่าเนี่ยจุดเด่นของเขาจะเป็นเนื้อฟิล์มจะแตกต่างจากมาร์คที่เป็นเนื้อกาวธรรมดาเนื้อฟิล์มเนี่ยพอเวลาคุณมาร์คไปทั่วหน้าแล้วนอนตลอดทั้งคืนมันจะสามารถเกาะตัวกับผิวคุณผู้ชมและเป็นหน้ากากได้เลยสามารถลอกดึงเอาสิ่งสกปรกต่างๆออกมาได้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูกันว่าเรามีการใส่ปริมาณของทองอย่างเข้มข้นนะคะเป็นส่วนประกอบสำคัญของมาร์คเลยเพราะฉะนั้น
อืม ใช่แล้วค่ะ
เราจะเห็นว่าเนื้อมาร์กจะเป็นสีเหลืองทองอร่ามเพราะว่าเราใส่ทองในปริมาณที่เยอะที่สุดนะคะของผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เคยทำมา
อืม ค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมแล้วก็สิ่งที่เขาทำได้นะคะ ภายในหนึ่งคืนก็คือจะทำให้ผิวพรรณของคุณเนี่ยมีออร่าเปล่งประกายค่ะ แล้วก็จะดูสดใสขึ้นแบบเห็นได้ชัดใครที่นอนน้อย ไปปาร์ตี้มา แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยจำเป็นจะต้องทำหน้าให้มันดูสดชื่นสดใส ตัวนี้คือคำตอบที่ดีที่สุด เพราะว่านอกเหนือจากทองคำบริสุทธิ์แล้วนะคะ เขาก็ยังมีส่วนผสมของสารสกัดจากยีสต์ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเลยก็คือสาหร่ายทะเลน้ำลึกแถบเมดิเตอร์เรเนียนตรงนี้ดีมากๆกับผิวแพ้ง่ายค่ะ เพราะว่าสำหรับผิวที่แพ้ง่ายเนี่ยเจ้าสาหร่ายจะเข้าไปปรับกระบวนการภายในผิวของเรา ไปกระตุ้นทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วต่อจากนี้ไปค่ะ ที่คุณเคยแพ้ง่าย เหล่านี้อาการเหล่านี้จะหายไปเลยทันที แล้วก็นะคะในส่วนของการช่วยเหลือของสาหร่ายน้ำลึกเนี่ยจะทำให้ในเรื่องของเส้นเลือดฝอยที่อยู่ภายในใต้ผิวของคุณเนี่ยทำงานไหลเวียนได้ดีขึ้น คุณก็จะมีผิวที่สุขภาพดีขึ้น แล้วก็จะผิวพรรณที่ออกแนวแบบว่ามีเลือดฝาดเนี่ยแหละก็เป็นสิ่งที่เขาทำได้
ใช่คืนแรกสัมผัสได้หลังจากที่เราลอกหน้ากากออกนะคะเราจะได้ในเรื่องของความเรียบเนียนมาเป็นอันดับหนึ่งอย่างที่สองเลยใครที่รูขุมขนกว้างอยู่ลองค่ะลองลอกมาร์กออกแล้วยังไม่ต้องล้างหน้านะคะหลังจากลอกเอ็ดจะสังเกตได้เลยว่ารูขุมขนตรงไหนที่มันกว้างอยู่มันจะย่อลดขนาดลงนะคะมันก็เลยทำให้ผิวคุณเนี่ยเรียบขึ้นได้
อืม ค่ะ
อย่างที่สามใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องมาร์คทองคำสามารถยกกระชับผิวเทียบเท่ากับการร้อยไหม
อืม
ใครที่หน้าไม่เรียวหน้าหย่อนคล้อยควรมาร์คนะคะประมาณสัปดาห์หนึ่ง หนึ่งถึงสอง ครั้งทำแบบนี้นะคะทุกๆสัปดาห์ประมาณหนึ่งเดือนนะคะคุณจะสัมผัสได้ว่าหน้าดูเรียวขึ้นแล้วก็ดูมีมิติขึ้น วิธีการก็คือมาร์คให้ทั่วใบหน้าแล้วก็นอนไปตลอดทั้งคืนตื่นเช้ามาลอกมาร์คออกนะคะใครที่มีสิวเซียนอยู่สิวอุดตันอยู่สิวที่ใกล้ๆจะหลุดถ้าใช้วิธีการกด มันจะทำให้ทิ้งรอยไว้ แต่ว่าใช้วิธีการดึงมาร์กเนี่ยความเหนียวของตัวมาร์กจะดึงเอาพวกสิวต่างๆนี้ออกมาด้วยและไม่ทิ้งร่องรอยไว้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยสามารถใช้ได้กับคนทุกกลุ่มแม้กระทั่งคนที่เป็นสิวอยู่ด้วยค่ะ
อืม ค่ะอาจจะมีคำถามค่ะมีลูกค้าเคยไปใช้ผลิตภัณฑ์ยี่ห้ออื่นๆแล้วก็บอกว่ามีลักษณะแบบนี้เลยมาสทองคำเขาบอกเหมือนกันว่าเป็นเนื้อฟิล์มแต่ทำไมตอนลอกออกมามันเจ็บจัง
อืม เออใช่ไหม
อันนี้ต้องบอกเลยเป็นเพราะว่าผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเนี่ยอาจจะผสมเนื้อฟิล์มมากเกินไปคุณผู้ชมเมื่อมันมากเกินไปเนี่ยนะคะเวลาดึงปุ๊บมันก็จะติดขึ้นมาหมดเลยขนเขินอ่อนๆบนใบหน้าของคุณก็อาจจะหลุดมาได้แล้วทำบ่อยๆหน้าก็จะบางเร็วนะคะแล้วก็ที่สำคัญอาจจะทำให้หน้าเหี่ยวได้แต่ว่าสำหรับตัวราโมน่าอย่างที่บอกกันไว้ว่าคุณกรณ์เนี่ยรับฟังทุกเหตุผลรับฟังทุกคำแนะนำค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีการปรับแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็ค้นพบนะคะว่าการใส่เนื้อฟิล์มปริมาณไหนถึงดีที่สุดแล้วก็ตอนนี้มันอยู่ในมาสก์ทองคำของราโมน่าเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ใช่ ใช่นะคะจัดโปรโมชั่นพิเศษมาให้ สอง โปรโมชั่นสำหรับมาร์คทองคำนะคะ ดูโปรโมชั่นแรกก่อน ราคาปกติของมาร์คทองคำจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้พิเศษลดเลยทันทีนะคะ
ค่ะ
เหลือ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้น อันนี้โปรโมชั่นที่หนึ่งสำหรับมาร์คทองคำ
อืมถูกมาก
ใช่อ่ะมาดูโปรที่สองกันบ้าง อันนี้คุ้มกว่านะพี่หนอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าคุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณจะได้มาสก์ทองคำหนึ่งแถมหนึ่งเท่ากับว่าได้ไปสองหลอดแถมยังได้ครีมบำรุงผิวเดอร์มาไวท์นะคะที่จะทำให้ผิวพรรณแลดูขาวกระจ่างใสขึ้นภายในหนึ่งสัปดาห์มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทไปเลยฟรีๆแล้วเท่านั้นยังไม่พอคุณยังได้รับสิทธิ์แลกซื้อผลิตภัณฑ์อื่นๆของราโมน่าตัวไหนก็ได้คุณผู้ชมในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่นะคะ ก็เป็นโปรโมชั่นอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะคะ ที่คุณจะได้มาร์คทองคำเหมือนกัน แต่ว่าจะมีของแถมเป็นเดอร์มาไว้นะ ก็แล้วแต่บางคนอาจจะลองเฉพาะมาร์คอย่างเดียวก็โปรโมชั่นที่แล้วจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เหลือ แปดร้อยแปดสิบแปด บางคนสนใจอยากจะลองเดอร์มาไว้ไปด้วยก็ซื้อโปรโมชั่นซื้อมาร์คหนึ่งหลอดแถมหนึ่งหลอดแล้วก็แถมเดอร์มาไว้ไป หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบได้เหมือนกัน
ใช่แล้ว เราคุ้มมากคุณผู้ชมมาสก์ทองคำหนึ่งหลอดนี้ใช้ได้สิบครั้งขึ้นไป
ใช่ใช
ก็เทียบเท่าว่าสมมติเราไปเข้าสถาบันเสริมสวยความงามต่างๆเขาก็มีบริการมาสก์ทองคำเหมือนกันครั้งหนึ่งก็ปาไป
่
หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วพอมาฟังราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ทำเองดีกว่านะ
ทำเองดีกว่าคุ้มก่ว่าคุณผู้ชมแล้วก็เหมือนเป็นการแบบว่าเขาเรียกอะไรได้ดูแลผิวตัวเองอ่ะคือไม่ต้องไปพึ่งใครอ่ะพึ่งตัวเองดีกว่า
ใช อืม ใช่แล้วก็ทำที่บ้านนะคะทำแล้วก็นอนไปปกตินะมันก็ไม่มันไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรเกี่ยวกับหน้าที่การงานอะไรเลยนะ
อืม
คือหมายถึงว่าระหว่างวันก็ทำงานปกติอาบน้ำมาแล้วก็มาแล้วก็นอนไว้นะไม่รบกวนเวลาอะไรเลยเพราะว่าเวลานอนเราก็อยู่เฉยๆอยู่แล้วก็ให้มาร์คทองคำเขาทำงานของเขาไปนะคะแล้วก็ประหยัดด้วย
ค่ะ อืม ใช่ เออ แล้วก็ไม่กระทบเงินในกระเป๋าไงอันนี้สำคัญมากๆเอาล่ะอีกหนึ่งขั้นตอนเลยคุณผู้ชมเป็นขั้นตอนของการบำรุงผิวนะคะด้วยผลิตภัณฑ์
ใช่เออ
Derma White Advanced Cream ตัวนี้นะคะอย่างที่บอกกันไว้ว่ามูลค่า หนึ่งพั พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ดีอย่างไร ดีสำหรับคนที่อยากจะมีผิวพรรณให้แบบว่าเร่งให้แลดูขาวกระจ่างใสแบบรวดเร็วภายในหนึ่งสัปดาห์ ตัวนี้ทำได้ค่ะ เพราะว่าส่วนผสมต่างๆ เดี๋ยวเรากำลังจะลงลึกต่อไป เพราะว่าเป็นส่วนผสมที่สุดยอดมากๆแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ดูเนื้อครีมกันก่อนละกัน เนื้อครีมของเขานะคะ จะเป็นเนื้อครีมที่อ่อนละมุนมากๆ จะเป็นเหมือนกึ่งกึ่งเจลคุณผู้ชมมีความบางเบามาก เพราะว่าขั้นตอนการผลิตของเรานะคะ ก็จะมีการผลิตด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะทำให้อนุภาคของผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นเนี่ยเล็กละเอียด เพราะฉะนั้นเมื่อทาลงไปในผิวปุ๊บ จะซึมซาบได้ดี ซึมซาบได้เป็นอย่างแบบรวดเร็วเลย แล้วก็ไม่ทิ้งคราบเหนียวคราบเหนอะหนะต่างๆ ไว้บนผิวพรรณแล้วก็สามารถบำรุงลึกถึงชั้น ดี เอ็น เอ ค่ะ
ใช่นะคะเอ่ออนุภาคของเจลเนี่ยมันจะเย็นมากเลยนะ ระหว่างที่คุณเปิดกระปุกมาแล้วเอามาใช้เลยเนี่ยมันก็เย็นอยู่แล้ว แล้วก็ซึมซาบได้เร็ว
อืม
แต่ว่าอยากจะมีเคล็ดลับหรือว่าเทคนิคนอกเหนือจากนั้นก็ปุ๋ยจะแนะนำว่าให้เอาเดอร์มาไว้เนี่ยไปแช่ตู้เย็น
อ่ะ
นะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่คุณใช้คุณหยิบออกจากตู้เย็นนะเอามาทาที่หน้า มันจะสามารถซึมได้อย่างรวดเร็ว
อืม
แล้วก็เรารู้สึกว่าผ่อนคลายไปในตัวแต่ว่าคุณสมบัติของเขายังทำงานเหมือนเดิมนะคะ
นี่
ไม่ว่าคุณจะแช่เย็นหรือไม่แช่เย็นคือเหมือนกันนะคะ คุณสมบัติจะช่วยเพิ่มความขาวกระจ่างใสให้กับผิวหน้านะคะ ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์จะเริ่มเห็นผลแล้วว่าเดอร์มาไว้เริ่มทำงานอย่างจริงจัง เพราะว่ามีการใส่โปรตีนธรรมชาติลงไป คือเจ้าโปรตีนธรรมชาติเนี่ยสามารถทำให้ชั้นคอลลาเจนหรือว่าอิลาสตินมันมีความแข็งแรง ก็เลยทำให้เซลล์ผิวของคุณเนี่ยนะคะมีความเรียบเนียนขึ้น
อืม
ผิวก็เลยส่งออกมาว่าดูเหมือนกลับไปเป็นผิวเด็กอีกครั้งหนึ่งอ่านะคะ
อ่า
ต่อมาเลยอีกหนึ่งตัวที่ใส่ก็คือวิตามิน บี สาม วิตามิน บี สาม เนี่ยคุณสมบัติของเขาจะช่วยในเรื่องของระบบการไหลเวียนเลือดใต้ผิวหนังนะคะ มันก็เลยส่งผลให้ผิวคุณผู้ชมเนี่ยขาวอมชมพู
ค่ะ อืม
ขาวดูมีเลือดฝาดและก็ขาวแบบสุขภาพดี เพราะฉะนั้นปุ๋ยถึงบอกว่าควรใช้เดอร์มาไว้เช้าและเย็นเป็นประจำทุกวัน
อืม
คุณจะมีสุขภาพผิวที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนเออ
ถูกต้อง อืมราคาคุณผู้ชมก็น่าสนใจมาก ๆ กับเดอร์มาไวค่ะ หนึ่งกระปุก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจัดโปรโมชั่น ซื้อ สอง จะได้ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาทจาก สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เรียกได้ว่าราคานี้ร้อนแรง ท้าแดด เดือนเมษายนนี้เป็นอย่างมากต้องรีบ ๆ ค่ะ คุณผู้ชมโทรมาเลยที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สอง ศูนย์ สี่ สอง สาม หก และ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด เก้า เก้า สอง สาม หก เอาล่ะ ส่วนตอนนี้มาต่อกับอีกหนึ่งขั้นตอน เราทำความสะอาดกันไปแล้ว บำรุงไปแล้ว อีกขั้นตอนหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าควบคู่กันไป บำรุงไปในตัวแล้วก็ปกป้องไปในตัวนะคะ กับครีมตัวนี้เลย กระปุกสีชมพูสวยโดดเด่นข่องเรา
ใช นะคะสำหรับตัว Whitening Whitening Protection Sunscreen เอส พี เอฟ หกสิบ นะคะกระปุกที่ปุ๋ยถืออยู่สีชมพูแบบนี้
ค่ะ อื
นะอ่ะโอเคหลบแสงนิดนึงนะคะ
ม
คือใครที่อยากจะมีผิวหน้าที่ขาวขึ้นในทันทีนะคะ แนะนำว่าให้ใช้กระปุกนี้เลย มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับคุณทารองพื้นนะคะ หรือว่าเป็นการเตรียมผิวก่อน เพราะว่าพอเวลาคุณทาปุ๊บหน้าคุณจะขาวขึ้นหนึ่ง step เพราะว่ามันจะเป็นเนื้อมูสนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู คือเนื้อมูสที่เราทำขึ้นมาเนี่ย มันสามารถปรับได้กับทุกสภาพผิวเพราะว่าเขาทำออกมาเป็นสีโทนกลางอะค่ะ
ค่ะ
มันสามารถปรับได้กับคนที่มีผิวขาวอยู่แล้ว ผิวสองสี หรือว่าผิวดำผิวเข้มนะคะ ตัวของเนื้อมูสอันนี้มันจะสามารถปรับได้ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือเป็นสูตรที่ปราศจากน้ำมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสิวง่ายกลัวมันจะอุดตันนะคะ
อืม
ไม่ต้องกลัว
ค่ะ
บางคนกลัวทาไปแล้วก็มีอาการแบบว่าหน้ามัน หน้าเป็นเมือกนะคะ หรือว่าเหงื่ออะไรต่างๆไหลเยิ้ม แล้วก็เป็นคราบขาวๆเนี่ยนะคะ ก็ เลิกไปนะคะสำหรับอาการแบบนั้นนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาทำขึ้นมาเป็นสูตรที่ปราศจากน้ำมัน
อืม
เพราะฉะนั้นพอเวลาคุณทาไปเนี่ยมันจะขาวออร่าอยู่ทั้งวันโดยที่หน้าเราจะไม่มันเลยหรือว่าเยิ้มนะคะ
น้ำมัน
ก็ทาไม่ต้องเยอะมากนะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วแต่คนจะชอบนะคะ
อืม ก็สามารถบำรุงไปได้ในตัวแล้วก็ปกป้องไปในตัวที่สามารถปกป้องแสงแดดได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของ tourmaline powder หรือว่าอัญมณีสีชมพูค่ะ ตัวนี้นะคะจะสามารถสะท้อนความร้อนของรังสี ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็อินฟราเรดได้เป็นอย่างดี แล้วก็สามารถป้องกันได้ในระดับลึกถึง ดี เอ็น เอ นอกเหนือจากนี้ในขั้นตอนของการบำรุงค่ะเขามี เอ เอ ทู จี นะคะ หรือว่าวิตามินซีตามธรรมชาติ ซึ่งเมื่อคุณใช้ผลิตภัณฑ์ของเราไปปุ๊บ เขาจะทำงานตลอดทั้งวัน ก็คือจะไปทำปฏิกิริยาค่ะกับผิวหนัง พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บนะคะ เอ เอ ทู จี ก็จะปล่อยวิตามินซีออกมาช้าๆ ช้าๆ เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็จะเหมือนเป็นการดูแลผิวตลอดทั้งวัน ทำให้ผิวพรรณของคุณแข็งแรง มีความยืดหยุ่นไปกระตุ้นคอลลาเจนให้ทำงานอยู่ตลอดเวลา ใบหน้าของคุณก็จะดูเด้งดึงเหมือนเด็กตลอดเวลาค่ะ
ใช่นะสว่างขนาดไหนนะคะ ก็เดี๋ยวปุ๋ยจะให้ดูกัน อันนี้ปุ๋ยทาไปหนึ่งชั้น ก็คือทาไปแค่รอบเดียวให้ทั่วใบหน้า
อืม
พอเวลาคุณเจอกับแสงต่างๆเนี่ยมันจะสะท้อนความเป็นออร่าออกมา อันนี้ปุ๋ยนั่งอยู่ในสตูดิโอก็จะมีไฟนะคะที่ส่องอยู่ จะเห็นว่าหลังมือปุ๋ยเนี่ยพอกระทบกับแสงมันจะขาวขึ้น แต่ว่าคุณผู้ชมคนไหนที่ไม่ได้ทำงานเหมือนที่ปุ๋ยทำอยู่ ก็แค่คุณเดินออกไปนอกบ้านหรือว่านอกสถานที่ที่คุณจะต้องไปพบปะผู้คนเนี่ย พอเวลาคุณเจอแสงแดดที่มันกระทบเนี่ยนะคะสามารถป้องกันแสงแดดได้ แต่ว่าหน้าคุณจะขาวออร่าขึ้นแบบนี้
อืม
แล้วระหว่างวันไม่ต้องกลัวว่าหน้าคุณจะไหลเยิ้ม
ใช่
ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันนะคะ ทาได้ขาวออร่าแบบนี้เลยนะก็แนะนำกัน
อืม ใช่แล้วค่ะ แล้วจะบอกว่าใน สองสาม วันนี้เนี่ยลูกค้าถามหาตัวนี้เยอะมากเพราะว่าอยากจะไปเปิดเผยผิวในช่วงหน้าร้อน
อืม
เดี๋ยวสงกรานต์ต้องเตรียมกันคุณผู้ชม บางคนอาจจะไม่มั่นหน้าสด
เออ
ก็ไม่เป็นไร ไม่มั่นหน้าสดไม่เป็นไร ทาตัวนี้ไปก่อน ตัวนี้กันน้ำไงคือโดนสาดน้ำมาให้ตายยังไงเนี่ยก็แบบไม่หลุดไม่ลอกคุณผู้ชม
ได้ได้ จริงจริง
เหมือนทาแป้งอยู่ตลอดเวลา แต่มันไม่ใช่แป้งไงคือมันเป็นการบำรุงไปด้วย แล้วตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ผิวของคุณเนี่ยขาวขึ้นได้ อย่าลืมนะคะว่าพิเศษคือใช้ก่อนนอนก็ได้ด้วย ไม่ต้องกลัวว่าจะอุดตัน เพราะว่าไม่ได้มีส่วนผสมใดๆที่จะทำให้อุดตันมีแต่เขาเรียกว่าเป็นการบำรุงล้วนๆเลย
ใช่นะคะเดี๋ยวเรามาดูราคากันสำหรับครีมบำรุงพร้อมปกป้อง
อืม
เอส พี เอฟ หกสิบ นะคะ ราคาปกติจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กระปุก ถ้าซื้อ สอง กล่องเนี่ยก็ราคาเต็ม สองพันห้าร้อย บาท แต่วันนี้พิเศษนะคะ เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทเท่านั้นนะ
อื
ถือว่าคุ้มมากเลย
ม
แล้วก็กระปุกหนึ่งใช้นานนะคะ เราก็จะใช้แบบไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่ามันจะช่วยปรับให้ผิวเราขาวอยู่แล้ว ถ้าใช้เยอะไปมันอาจจะดูลอยมากกว่าปกตินะคะ
ใช่
ก็
เออ
เอาเป็นแบบว่าใช้พอประมาณ ก็จะกระปุกหนึ่งใช้นานเหมือนที่บอกไป
ราคาเมื่อสักครู่เนี่ยก็คงไม่มีใครซื้อหนึ่งกระปุกแน่นอนนะคะ
ใช่
เพราะว่าซื้อสองจะถูกกว่า เอาล่ะ ส่วนตอนนี้อีกหนึ่งตัวเลยนะคะ ที่เป็นต้องบอกว่ายกให้เขาละกันในหน้าร้อนนี้นะคะ เพราะว่าเขาคือ Sun Protection Perfect White พี เอ บวกบวกบวกค่ะ สามารถกันแดดได้ถึง หนึ่งร้อย เท่า เพราะว่าเป็น เอส พี เอฟ หนึ่งร้อย หลายๆคนพอฟังปุ๊บกลัวเลย พอ เอส พี เอฟ เยอะความเหนียวเหนอะหนะความเหนอะบนใบหน้ามันจะต้องมาแน่เลย มันจะต้องเยิ้มแน่นอนตรงนี้ไม่ใช่คุณผู้ชมเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆเลย เขาออกแบบมานะคะว่าไม่ให้มีความเหนอะแต่ให้มีความชุ่มชื้นบนใบหน้า เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมกันก่อนเลย ตัวนี้เข้มข้นมากๆ ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะ ใช้นิดเดียวก็เพียงพอคุณผู้ชม แล้วก็เหมือนเคยค่ะ แต้มลงไปในใบหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยวิธีการใช้งานก็คือตอนแรกเกลี่ยก่อน หลังจากนั้นก็ค่อยๆตบค่ะ ให้เนื้อครีมเนี่ยมันซึมลงไปในผิวหนัง แล้วก็ที่สำคัญจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยทำไมชุ่มชื้น
อือฮึ นี
อื่ ม
นี่นี่เนี่ยค่ะ
ที่เขาชุ่มชื้นเนี่ยนะคะ เพราะว่าเขาอุดมไปด้วยน้ำนั่นเองคุณผู้ชม
ใช่ก็ทาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้วิธีการตบนะ
อ่ะดูซะ
อันนี้จะเป็นข้อแตกต่างกัน คือผลิตภัณฑ์บางตัวหรือว่าบางยี่ห้อนะคะ
อืม
เราจะสังเกตว่าเขาทำขึ้นมาเพื่อลดปัญหาในเรื่องของความมันเยิ้ม เขาก็เลยทำผลิตภัณฑ์ทุกตัว
อืม
โดยปราศจากน้ำมัน พอเวลาคุณทาไปยิ่งทาซ้อนกันหลายๆตัวเนี่ยหน้าคุณจะแห้งมากๆ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะไม่มีส่วนผสมของน้ำน้ำมันเลยนะคะแต่คราวนี้เนี่ยราโมน่าก็เลยตัดปัญหาเรื่องนั้นออกไปว่าโอเคเราไม่ใส่น้ำมันเหมือนกันค่ะ
อืม
แต่ว่าเรามีการใส่อนุภาคของน้ำเพิ่มเติมไป
อืม
เพื่อเป็นการทำให้หน้าคุณมันมีความชุ่มชื้น คือตัวนี้ไม่มีน้ำมันคุณทาไปเหมือนรองพื้นชั้นที่หนึ่งหน้าขาวออร่าขึ้น ต่อมาตามด้วย เอส พี เอฟ หนึ่งร้อย ที่พี่หนอนใช้ ตัวเมื่อกี้ค่ะไม่มีน้ำมันแต่เราใส่น้ำลงไป
ว้าว
พอเวลาคุณทารวมกันทั้งสองตัวน่าจะออร่าขึ้นขาวขึ้น สองถึงสาม step นะคะแล้วไม่จำเป็นจะต้องทาแป้งทับนะ
อืม
ก็คือคุณทำอย่างเงี้ยเสร็จแล้วคุณก็ปล่อยหน้าไปเลยทาบลัชออนก็ได้เออ
พอละ จริง เพราะว่าจะบอกว่าไม่มีความเหนียวเหนอะหนะคุณผู้ชม แล้วก็เกาะอยู่บนใบหน้าดีมาก เพราะว่าตัวนี้นอกเหนือจากกันแดดได้เป็นอย่างดี เขายังสามารถกันน้ำกันเหงื่อได้ตลอดทั้งวัน เดี๋ยววันหลังใกล้สงกรานต์ถ้ามีเวลาเดี๋ยวเราจะนำน้ำเนี่ยมาสาดให้เห็นเห็นเลยนะคะว่าถ้าเกิดคุณจะใช้เพียงแค่ step นี้ step ของกระปุกสีชมพู
ค่ะ
กับ step ของ เอส พี เอฟ หนึ่งร้อย แล้วไปลุยน้ำได้เลยไหมไปเล่นน้ำสงกรานต์ได้เลยไหม
อือฮึ
ขอบอกเลยว่าเล่นได้ไม่ต้องกลัวค่ะคุณผู้ชม ไม่เยิ้มไม่ลอกไม่เป็นคราบอย่างแน่นอน
ใช่นะคะเดี๋ยวมาดูราคาครีมกันแดด
อืม
เอส พี เอฟ หนึ่งร้อย นะคะจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยเหมือนที่บอกว่าเราต้อนรับเดือนเมษาอากาศร้อนแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนจำเป็นจะต้องใช้ครีมกันแดดมากกว่าตัวอื่นๆนะคะราคาก็เลยจัดให้พิเศษหนึ่งหลอดปกติแปดร้อยห้าสิบบาทถ้าเราซื้อสองหลอดราคาเต็มคือ
ใช่แล้วค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะแต่วันนี้พิเศษเลยเราจัดให้ต้อนรับหน้าร้อนเอาไปแค่เก้าร้อยสามสิบสามบาทเท่านั้น
สุดยอดมากคุณผู้ชมได้ไปถึงสองหลอดในราคา เก้าร้อยสามสิบสาม บาทค่ะแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าอยากจะสวยครบสูตรอยากจะสวยแบบสาวราโมน่าทำอย่างไรดีแนะนำให้ซื้อครบเซตเลยหนึ่งเซตมีห้าชิ้นนะคะประกอบด้วยโฟมล้างหน้าทองคำมาสก์ทองคำเดอร์มาไวท์ครีมบำรุงพร้อมปกป้องแสงแดด เอส พี เอฟ หกสิบ และ เอส พี เอฟ หนึ่งร้อย ทั้งห้าตัวนี้ราคาเต็มจะอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทแต่วันนี้เราไม่นำราคานั้นมาจำหน่ายให้คุณตัดทิ้งไปเลยเราขายให้คุณในราคาเพียงแค่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นได้ไปเลยห้าชิ้นสวยครบสูตรแบบสาวราโมน่าแต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าใช้มาแล้วล่ะแต่ว่าหมดบางตัวบางตัวใช้เปลืองหน่อยอยากจะซื้อแยกชิ้นได้ไหมทำได้ค่ะซื้อหนึ่งชิ้นนะคะเราก็ยังให้ส่วนลดไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อสองชิ้นได้รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อสามชิ้นได้รับส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และซื้อห้าชิ้นขึ้นไปได้รับส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ใช่นะคะหรือว่าใครที่จะจัดโปรโมชั่นเป็นโปรโมชั่นอีกหนึ่งโปรโมชั่นที่เราทำขึ้นมานะคะเป็นโปรโมชั่นแบบเซตใหญ่เลยคือสั่งราโมน่าทั้งหมดสองเซตรวมกันก็จะได้ผลิตภัณฑ์ราโมน่าทั้งหมดสิบชิ้นนะคะก็เป็นโปรโมชั่นแบบว่าสุดพิเศษมาก
อืม ค่ะ มากอันนี้ยิ่งคุ้มใหญ่
แล้วราคาก็พิเศษถูกปรับลงมาอีกนะคะปกติเนี่ยสิบชิ้นจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบ บาทนะแต่วันนี้พิเศษนะคะเอาไปเลยในราคาแค่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเออ
สุดยอดอันนี้คุ้มจริงๆ คุณผู้ชมอยากให้รีบๆจับจองกันเอาไว้นะคะ โทรมาเลยที่ ศูนย์ สอง สี่ สอง ศูนย์ สี่ สอง สาม หก และ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด เก้า เก้า สอง สาม หก รวมไปถึงโปรโมชั่นของมาสก์ทองคำอย่าลืมกันละกัน หนึ่งหลอดนะคะจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้เราจำหน่ายให้คุณได้ในราคา แปดร้อยแปดสิบแปด บาท เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆ เพราะว่าใช้ได้ สิบ ครั้งขึ้นไป ตกครั้งละประมาณ แปดสิบ บาทเองอะไรจะถูกขนาดนี้เนี่ยหรือถ้าเกิดชื่นชอบมาสก์ทองคำเป็นพิเศษแนะนำเซตนี้ลดแลกแจกแถม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะได้มาสก์ทองคำไปถึงสองหลอดและได้เดอร์มาไวท์ค่ะมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรีหนึ่งกระปุกแล้วก็ยังได้สิทธิ์แลกซื้อผลิตภัณฑ์อื่นๆของราโมน่าตัวไหนก็ได้ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทอย่าลืมค่ะคุณผู้ชมโปรโมชั่นของเราเนี่ยนะคะจะขยายออกไปแต่ถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้กับราโม่น่ารีบๆกดเลยที่
ใช
ศูนย์ สอง สี่ สอง ศูนย์ สี่ สอง สาม หก และ ศูนย์ เก้า สอง เเจ็ด แปด เก้า เก้า สอง สาม หก ค่ะ
ใช่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะที่เรามาร์คทองคำไว้ที่หลังมือปุ๋ยนะคะตั้งแต่ต้นรายการ ยี่สิบ นาทีเนี่ยมันจะเริ่มเกาะตัวกันที่ผิวแล้วนะคะแล้วก็จะแห้งสนิทคือชนิดที่ลูบมาแล้วก็ไม่เปื้อนมือนะคะมันจะทำงานละแต่ว่าประสิทธิภาพที่ดีที่สุดก็คือ หกถึงแปด ชั่วโมงระหว่างที่คุณกำลังนอนอยู่อ่าอันนี้ที่บอกว่าเราเป็นเนื้อฟิล์มค่ะมันสามารถเกาะกันและดึงออกมาเป็นหน้ากาก
ค่ะ
ด้วยความเข้มข้นของตัวมาร์กนะคะมันสามารถดึงเอาสิ่งสกปรกนะเหมือนที่บอกว่าสิวเซียนที่มันใกล้ๆจะหลุดเนี่ยนะคะอย่าไปบีบมันนะมันจะทิ้งรอย
อืม ถูกต้อง
ใช้วิธีการมาร์กไว้ค่ะแล้วคุณค่อยๆดึงมันขึ้นมานะคะมันจะสามารถดึงเอาสิ่งสกปรกต่างๆออกมารวมถึงสิวเซียนสิวอุดตันไม่ต้องใช้วิธีการกดนะคะให้มันเกิดการอักเส่บควรลอกออกมานะแบบนี้นะคะ
นี ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวปุ๋ยจะให้ดูที่หลังมือนะอันนี้เนี่ยคือประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะแต่ว่าประสิทธิภาพจริงๆทั้งคืนค่ะคุณตื่นเช้ามาดูขุมขนที่มันกว้างอยู่มันก็จะกระชับขึ้นนะคะผิวหน้าที่มันหย่อนคล้อยจะรู้สึกว่าตึงขึ้นเนียนขึ้นทาแป้งไปจะรู้สึกว่าแป้งเราทาแล้วมันติดกว่าเดิมอ่าติดดีดูหน้าสุขภาพผิวดีก็มาร์กสัปดาห์หนึ่ง
ติดดีจริงๆ
หนึ่งถึงสองครั้งเพียงพอแล้วอ่า
แนะนำสำหรับคนเป็นสิวคุณผู้ชมคะเป็นสิ่งที่พวกเราสัมผัสได้เองเลยสิวค่ะยุบลงคุณผู้ชมที่กำลังจะแบบประทุออกมาเนี่ยนะคะก็จะยุบยุบลงแต่ถ้าเกิดบางบางสิวเนี่ยบางชนิดมันจะมีเหมือนหัวออกมา
ใช่ใช่
พอดึงออกมาปุ๊บสิวมันก็จะหลุดออกมาด้วยเนี่ยแหละค่ะก็เรียกได้ว่าใช้ได้กับทุกสภาพผิวพรรณเลยทีเดียวส่วนวันนี้นะคะถ้าเกิดใครมีคำถามใดๆอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้ที่
หลุดออกมาด้วยอ่า
call center ของเราหรือว่าแอดไลน์มาพูดคุยกันก็ได้นะคะที่ Ramona ขีดกลาง ที เอช ค่ะรวมไปถึงใน Facebook นะคะก็ยังสามารถทักทายการแชร์ประสบการณ์ในการใช้ราโมน่ากันได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ราโมน่า สองพันสิบสี่ หรือว่าในเว็บไซต์ ราโมน่า ขีดกลาง ที เอช ดอท คอม ค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของราโมน่าที่สุดแห่งนวัตกรรมใหม่เพื่อการดูแลผิวพรรณนะคะทางพี่หนอและปุ๋ยต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนสู่สิ่งที่ดีกว่า เหนือชั้นกว่า แตกต่างจากผลิตภัณฑ์ที่คุณเคยสัมผัส ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด ปลอดภัยที่สุด เห็นผลชัดเจนที่สุด คัดสรรส่วนผสมสุดยอดคุณภาพ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยผู้เชี่ยวชาญหนึ่งเดียวที่คิดค้นสูตร เพื่อความเหมาะสมสำหรับผิวพรรณของคนไทย ติดตามได้ในรายการ ราโมน่า ที่สุดแห่งนวัตกรรมใหม่ เพื่อการดูแลผิวพรรณ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาที